น้ำว้ามาทำอะไรเนี่ย
พี่ยังมีหน้ามาถามฉันอีกเหรอ พี่มาแอบกินพิซซ่ากันสองคนแต่ไม่ชวนฉันนั่นหมายความว่ายังไงอะ
เฮ้ยน้ำว้านี่บิวเป็นแฟนพี่นะพี่ก็อยากมีเวลาส่วนตัวบ้างดิ
เขาเป็นแฟน เราฉันเป็นใคร ฉันเป็นน้องสาวพี่นะแล้วทำไมฉันจะมาด้วยไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรค่ะ ให้น้องคุณนั่งกินด้วยกันก็ได้นะคะ กินกันหลายๆคนเนี่ยสนุกดีค่ะ
งั้นก็ตามใจคุณแล้วกัน
อืมกินสิคะ ต้องเกรงใจมันจะนั่งมองตากันอย่างเงี้ยจะอิ่มเหรอ อุ๊ยขอโทษนะคะ
ขอตัวก่อนนะคะ
เอาบิว บิว บิวเดี๋ยวก่อนสิบิว
เฮ้ยพี่ตั้ม
น้ำว้า นี่โตแล้วนะเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะไม่รู้จักกาลเทศะเลยเนี่ย
พี่ตั้มนี่พี่กล้าว่าฉันเหรอพี่เห็นคนอื่นดีกว่าฉันเหรอใช่ปะ
น้ำว้า นี่ถ้าจะคิดอย่างนั้นก็ตามใจแล้วกัน
พี่ตั้ม คอยดูนะพี่ตั้ม แล้วพี่จะเสียใจ กว่าพี่จะรู้ว่าฉันหนีออกจากบ้านฉันก็คงไปไกลละอยากเห็นหน้าพี่นะเวลาที่รู้ว่าฉันหายไป เฮ้ย คนอะไรอ่ะกลดังอย่างเครื่องตัดหญ้า รำคาญจริงๆเลย โอ้ยน้ำลายไหลอีกโอ้ย
เฮ้ย นี่คุณเอาผ้ามายัดปากผมทำไมเนี่ย
ก็ใครใช้ให้คุณกลเสียงดังเหมือนเครื่องตัดหญ้าขนาดนี้ล่ะคะไม่รู้จักเกรงใจคนอื่นบ้างเลยน่ารำคาญ
คนนอนกลนเนี่ยมันจะห้ามได้ยังไงล่ะ ถ้าไม่อยากได้ยินนะก็อุ่นหูสิ
โอ๊ยโอ๊ยคุณโอ๊ย
อย่าดิ้นสิ
โอ๊ยเรื่องเรื่องอะไรใครจะไม่ยอมไปปล่อย
มันนี่ อยาก
โอ๊ย
มันนี่
ไป ไม่
งั้นก็
โอ๊ย
มันจะเสีย แกทิ้งพวกเราไว้แบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
ใช่ทำแบบนี้ไม่ได้นะไม่งั้นฉันจะฟ้อง เฮ้ย เห็นไหมเนี่ย มันเป็นเพราะคุณคนเดียวเลยทำให้พวกเราอ่ะถูกไล่ลงจากรถอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ามาโทษผมนะ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณเนี่ยเอาผ้าคีริ้วมายัดปากผมเนี่ย ก็คงไม่ต้องมาเป็นแบบนี้หรอก
แล้วใครใช้ให้คุณน่ะนอนกลนเสียงดังล่ะฮะแล้วก็อีกอย่างนะไออันที่ฉันเนี่ยยัดปากคุณอ่ะไม่ใช่ผ้าคีริ้วแต่เป็นผ้าเช็ดหน้าเว้ย
โหไม่ใช่ผ้าคีริ้วได้ไง เค็มก็เค็มโหไปเช็ดอะไรมาก็ไม่รู้ยังติดปากอยู่เลยเนี่ยแอะทุย
ยี่นี่คนอะไรอ่ะสกปรกสกปรกโสโครกเชื้อโรคที่สุดเลยน่าเกลียดที่สุด
โอ๊ย
ขอบใจ
ไม่เป็นไรอะ ผมว่าเราสองคนเนี่ย ต้องคิดช่วยกันแล้วว่าจะหาทางเข้าเมืองกันยังไง เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนอะ
ไม่เห็นยากเลย เฮ้ย ไม่มีสัญญาณอะ
โอ้ย ผมว่าเราเนี่ยต้องยืนดักรอโบกรถเข้าเมืองกันแล้วแหละ โอ้ยอากาศก็ร้อนอย่างกับอะไรก็ไม่รู้ ดีนะ มีน้ำมาด้วย อ่ะ คุณดื่มก่อนก็แล้วกัน โอ้โห อุตส่าห์แบ่งให้ดื่ม ดื่มหมดเลยเหรอวะเนี่ย โอ้ย
โอ้ย อย่าบ่นนักเลยคุณน้ำมันก็มีแค่นิดเดียวเองอะ
คุณรถมาแล้วคุณคุณ จอดนะครับ จอดเอ้ย โอ้ย จอดแค่นี้ไม่ได้ใจดำจังเลยวะ
<laughs> โถ คนเรียกแบบคุณเนี่ยใครจะจะไปรับล่ะฮะกลางป่าแบบเนี้ยหน้าอย่างกระโจนนี่เดี๋ยวรถคันต่อไปมานะดูฉันเดี๋ยวพี่อะ ทำให้ดูไอ้น้อง
ฮะรัตนา
เฮ้ยคุณรถมาอีกคันแล้วอะไปหลบไปไป
เฮ้ย เฮ้ย ได้ผลจริงๆด้วยว่ะ เฮ้ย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  รอด้วยดิวะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย โหย ไปไม่รอกันเลย
ผู้หญิงสวยๆอย่างคุณเนี่ยมายืนบดรถอยู่ข้างทางไม่กลัวอันตรายบ้างเหรอครับ
ไม่กลัวละค่ะ
ผู้ชายบางคนเนี่ยไว้ใจไม่ได้หรอกนะครับ
ทำอะไรอะฮะ
นี่แกทำอะไรอ่ะ ฮะ
โอ้ย เมื่อไหร่จะมีรถผ่านมาสักทีวะ คอยดูนะ ถ้าฉันเจอยายนั่นเมื่อไหร่อะฉันจะบีบคอให้เข็ดเลย นั่นมันรถที่รับยายบ้านนั่นไปนี่หว่า ทำไมไม่เห็นมีใครเลยวะ
เฮ้ยคุณ จะมายืนดูรถคนอื่นทำไมเนี่ย
เออเออ เออผมจำได้ว่า คุณเนี่ยรับผู้หญิงสวยๆคนหนึ่งมาจากข้างทางอ่ะแล้วตอนนี้เธอไปไหนแล้วครับ
อย่ามามั่วผมไปรับมาเมื่อไหร่
เอ้ยคุณผมนี่เห็นสองตาเลยนะครับว่าคุณเนี่ยรับผู้หญิงคนนั้นมาเมื่อประมาณยี่สิบนาทีที่แล้วครับ
ก็ไม่เห็นมีใครสักคนนี่เฮ้ย ไปจะไปไหนก็ไปไป
งั้น ดีเลยครับคุณ งั้นผมขอคุณติดรถไปด้วยได้ไหมครับ นะครับ คุณ นั่นตัวอะไรอ่ะ คุณครับ ผมขอร้องแล้วนะครับ แถวเนี้ยกว่าจะมีรถผ่านมาสักคันเนี่ยมันใช้เวลานานมากเลยนะครับให้ผมติดรถด้วยนะครับ ผมเองก็ไม่อยากนอนกลางป่าเนี่ย ผมขอแล้วนะครับ
ก็บอกว่าไม่ให้ไปก็ไม่ให้ไปไงวะ
เฮ้ย
พูดไม่รู้เรื่องเลยไง ฮะ
อืม ปล่อยด้วย ไอ้ปล่อย เงียบสิวะ ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ช่วยเหลือฉันน่ะทั้งๆที่ฉันก็ทำไม่ดีกับคุณไว้ตั้งหลายอย่าง
ไม่ต้องคิดมากหรอกครับคุณ เป็นใครเนี่ยมาเจอเหตุการณ์แบบเดียวกันกับผมอ่ะ ก็คงต้องทำแบบนั้นหมดแหละ เออ ผมขอถามคุณหน่อยนะครับ คุณมาทำอะไรต่างจังหวัดคนเดียวอ่ะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ย คุณน่าจะไม่ใช่คนต่างจังหวัดอ่ะ คุณไม่กลัวอันตรายหรอ
จริงๆแล้วอ่ะฉันก็ไม่ได้อยากมาหรอกค่ะแต่ฉันแค่อยากประชดพี่ชายฉันน่ะ
ฮะ ประชดพี่ชาย เรื่องอะไรครับ
จริงๆแล้วอะค่ะฉันมีพี่ชายอยู่คนเดียวค่ะพวกเราเนี่ยสนิทกันมากเลยเวลาจะไปไหนเนี่ยเขาก็พาฉันไปด้วยตลอดแต่ว่าตั้งแต่เขามีแฟนอะเขาก็ไม่สนใจฉันเหมือนแต่ก่อนนะคะ
อ๋อ ที่แท้เนี่ย คุณก็กลัวว่าพี่ชายของคุณเนี่ยจะรักแฟนมากกว่าสินะ ก็เลยหนีมาเพื่อเรียกร้องความสนใจ
แล้วคุณจะหัวเราะฉันทำไมนะคะมันน่าตลกตรงไหนอะ
นี่คุณ ผมไม่ได้ตั้งใจจะหัวเราะเยาะคุณหรอกนะแต่ผมคิดว่าเรื่องแค่นั้นนะมันเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวเอง และคุณเนี่ยกลับมาแก้ปัญหาด้วยการที่แบบเอาชีวิตเกือบไม่รอดแบบนี้เนี่ยนะ
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงเล่า
นี่คุณ อันดับแรกเลยเนี่ย ต้องเปลี่ยนวิธีคิดของตัวเอง แทนที่จะคิดอคติแบบนั้นน่ะทำไมคุณไม่ลองคิดว่าคุณกำลังจะมีคนที่รักคุณเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะ ผมเชื่อนะครับว่าพี่ชายของคุณเนี่ย คงไม่เลือกคนที่รังเกียจน้องสาวของตัวเองหรอก นี่นะคุณแล้วถ้าคุณมีหลานสาวขึ้นมาหรือว่าหลานชายเนี่ย คุณยิ่งจะรักหลานของคุณเนี่ยจนลืมพี่ชายคุณไปเลยเชื่อผมเถอะ ผมเองก็มีพี่สาวเหมือนกันนะ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณดี
แล้วถ้าฉันกลับไป เราจะได้เจอกันอีกไหมคะ
ต้องเจอสิครับ เออ ผมขอโทรศัพท์คุณหน่อย ปลดล็อกโทรศัพท์ให้หน่อยครับ
ไม่ ไม่ค่ะมัวแต่เขิน เรียบร้อยค่ะ
นี่ครับ
น้ำว้า
พี่ตั้ง
เฮ้ย นี่น้ำว้าเป็นไงบ้างเนี่ย ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้ย พี่เป็นห่วงแทบแย่เลยเนี่ย กลับบ้านกันเถอะน้ำว้า
อย่าบ้องเอ้ย ไปไม่ทันไรเนี่ย ก็คิดถึงเราแล้วเหรอ
แล้วไม่คิดถึงฉันเหรอ
เอ้า คุณไม่กลับไปกับพี่ชายของคุณเหรอ
อ๋อ พอดีว่าฉันทำของหายก็เลยมาตามหา
อ๋อ ผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นเหรอ ถ้าคุณจะเอาผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นคืนน่ะ คุณต้องไปเอาในคุกนู่นนะ พอดี ผมยัดปากโจรคนนั้นไปแล้วอะ
แล้วใครบอกเราว่าฉันจะเอาภาชนะคืน พอดีว่าฉันทำหัวใจหล่นหายไว้แถวเนี้ย ก็เลยจะมาตามหา แต่เอ๊ะ หรือจะไม่เอาคืนนี้นะ ไปตามหาดวงใหม่ข้างหน้าดีกว่า วิวิ
หัวใจของคุณน่ะ ผมเก็บได้เองแหละ แต่จ้างให้ผมก็ไม่ให้คุณคืนหรอกนะ เพราะว่าผมจะเก็บเอาไว้คนเดียว แต่ไม่รู้ว่าเจ้าของเนี่ย เขาจะเต็มใจให้หรือเปล่านะ
นั่นไง ผมว่าแล้วว่าน้ำหน้าอย่างคุณเนี่ยเป็นพวกที่ไม่ชอบทำตามกฎระเบียบสักเท่าไหร่
แต่ ฉันไม่ได้พกอะไรติดตัวมาจริงๆนะคะ
แล้วทำไมไอ้เครื่องสแกนเนี้ยเนี่ยมันตรวจจับได้ว่า คุณเอาของเข้ามาในสถานที่ฝึกล้วงมันออกมา
แต่มันไม่มีอะไรจริงๆนะคะท่านแล้วฉันก็ไม่เคยคิดที่จะเอาอะไรเข้ามาด้วยค่ะ
ผมสั่งให้คุณล้วงมันออกมาเดี๋ยวนี้เร็ว ทีนี้เนี่ยมีอะไรกล้าเถียงอีกไหม
คือ มันมันไม่ใช่ของฉันนะคะ ฉันสาบานได้เลยว่าฉันไม่มีนาฬิกาเรือนนี้แล้วฉันก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนด้วย
เนี่ย หลักฐานชัดขนาดนี้เนี่ยยังกล้าเถียงอีกเลย ตามผมไปที่ห้อง
โอ้ย
คุณฝ่าฝืนกฎยังไม่พอแล้วคุณเนี่ยก็ยังแอบเอาของมีค่าเข้ามาอีกด้วย คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณจะต้องโดนลงโทษ
แต่ท่านคะฉันไม่ได้เอาอะไรเข้ามาเลยจริงๆนะคะแล้วนาฬิกาเรือนนั้นอ่ะฉันก็ไม่เคยเห็นมันมาก่อนด้วยอ่ะ
นี่คุณยังไม่ยอมรับอีกเหรอ ในเมื่อผมพูดดีๆแล้วคุณยังไม่เข้าใจเนี่ย เอาเป็นว่าผมขอไล่คุณออกข้อหาที่คุณไม่ยอมรับผิดแล้วก็ต่อล้อต่อเถียงกับผม
เออท่านคะฉัน ฉันขอโทษนะคะคือ ฉันยอมให้ท่านลงโทษก็ได้ค่ะแต่ท่านอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
สิ่งที่คุณทำเนี่ย มันทำให้ผมเนี่ยโมโห รู้ตัวมั้งไหม คุณมันไม่มีคุณสมบัติของการเป็นทหาร เก็บข้าวของแล้วก็ออกไปซะไป
ท่านคะฉันขอร้องนะคะอย่าไล่ฉันออกเลยนะคะฉันยอมแล้วฉันผิดไปแล้วค่ะ ฉันฝันว่าฉันอยากเป็นทหารมาโดยตลอด อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ก็ได้ ผมไม่ไล่คุณออกก็ได้ แต่คุณอย่าลืมนะว่าคุณเนี่ยต้องถูกทำโทษนะ
ค่ะท่าน ท่านจะให้ฉันอดข้าวหรือว่าฝึกทั้งวันเนี่ยฉันยอมหมดเลยค่ะ
เปล่า สิ่งที่ผมจะให้ทำเนี่ย มัน ง่ายกว่านั้นเยอะ
อืมแปลว่าอะไรอะคะ ท่านจะให้ฉันทำอะไรเหรอคะ
บทลงโทษของคุณเนี่ยก็คือการทำให้ผมพอใจไงนะครับ
ท่านคะฉันไม่เข้าใจอ่ะเฮ้ยท่านปล่อยฉันนะฉันบอกให้ปล่อยอย่าทำแบบนี้นะฉันบอกว่าให้ปล่อยไงปล่อย ปล่อย
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ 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 ไอ้บ้า กล้าทำอย่างนี้หัวหน้าได้ไงวะ บ้าไอ้ คอยดูนะฉันจะเล่นงานแกให้หนักเลย พร้อมเพรียงกันหน่อยพร้อมเพรียงกันหน่อย ทำได้แค่นี้เหรอ เร็วๆ ชักช้าจริงเลย เดี๋ยวสั่งซ่อมให้หมดเลย
โอ๊ยไม่ไหวแล้วอ่ะ
นี่ พวกคุณทำได้แค่นี้เองเหรอ เอาใหม่ผมสั่งซ่อมสามสิบครั้งปฏิบัติ
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
บ่นเหรอ บ่นเหรอ ห้าสิบครั้งปฏิบัติ
โอ๊ย ไปเร็ว
โอ๊ยบิวฉันไม่ไหวแล้วอ่ะเมื่อวานฉันเพิ่งไข้ขึ้นยังไม่หายเลย
ฮะ ถ้างั้นพักก่อนไหมอ่ะเดี๋ยวฉันคุยกับท่านให้
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวก็โดนทำโทษกันอีก
นี่ ฝึกซ้อมกันแค่นี้ทำเป็นรับไม่ได้ เอาเป็นว่าทุกคนหยุดและเธอคนนี้ลุกขึ้นมา ลุก
เฮ้ย ท่านคะคือว่าฝันเขาป่วยอยู่อะค่ะถ้าให้เขาฝึกหนักๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ตายกันพอดีอะ
เอาเป็นว่าคุณไม่ต้องมายุ่งดีกว่า ผมไม่ได้สั่งให้คุณเสนอหน้ามาช่วยเพื่อน เข้าใจไหม
แต่แต่ท่านคะ ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆฉันไม่สบายอยู่นะคะ
นี่ยังกล้ามาเถียงกันอีกเหรอฮะ งั้นเอาเป็นว่าคุณตามผมมาที่ห้อง ผมจะสอนให้คุณรู้จักที่ต่ำที่สูงซะบ้าง ไป ไป
อย่าค่ะท่าน อย่า อย่าทำฉันเลยค่ะ
เฉยๆสิ
ท่านคะเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะคะอย่าทำอะไรฝันนะคะ
อย่านะคะท่าน ขอร้องค่ะ อย่าทำเลยนะคะ
ท่านคะเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะคะฉันบอกว่าให้เปิดไง
อะไรวะ เนี่ย แกมายุ่งในเรื่องของคนอื่นวะฮะเรื่องมากนักนะอยากโดนดีไง
ถ้าท่านยังแตะตัวฉันอีกแม้แต่ครั้งเดียวนะฉันจะร้องให้คนเขาได้ยินไปทั้งตึกเลย ว่าทหารยศนายพลอย่างท่านเนี่ย ล่วงละเมิดทหารผู้หญิงแบบเนี้ย
เนี่ยมันตัวดี แกจำไว้เลยนะว่าสักวันเนี่ย ฉันจะจัดการแกเอง ไอ้ไอ้ ขัดจังหวะจริง ทหารทุกคนวางปากกาเดี๋ยวนี้ แล้วก็ออกมายืนหน้าฉันเรียงแถวหน้ากระดานเร็ว ผมรู้มาว่ามีคนแอบเอาของมีค่าพกติดตัวเข้ามาด้วย เอาเป็นว่าผมเนี่ยจะขอค้นตัวพวกคุณอีกรอบ แต่ถ้าผมเจอเนี่ย ผมไม่ปล่อยไว้แน่ หันซ้าย <laughs> ผมว่าแล้วว่าต้องมีคนเนี่ยไม่ฟังคำสั่งผม หยิบมันออกมา
ไม่นะคะ รอบนี้ฉันไม่ได้เอาอะไรติดตัวมาเลยนะ
ผมบอกให้หยิบมันออกมา
นี่ไม่ใช่ของฉันนะคะ
ถ้ามันไม่ใช่ของคุณเนี่ย และไอ้นี่มันคืออะไร เอาเป็นว่า คุณมากับผมเดี๋ยวนี้เลย ไป ไป ไม่ใช่ ฮัลโหลครับผู้บังคับบัญชา มีอะไรเหรอครับ อะไรนะครับ เรื่องด่วนเลยนะครับ อ๋อได้เลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวนี้เลยครับ เอาเป็นว่า เดี๋ยวคุณเนี่ยรออยู่ในห้องแล้วกันนะ อย่าซนเลย เดี๋ยวผมมา สวัสดีครับท่าน มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
ไหนเบ แกลองบอกฉันมาสิว่าถ้าทหารทำผิดเนี่ย จะต้องโดนอะไรบ้าง
ทำโทษครับ
แล้วถ้าความผิดนั้นร้ายแรงล่ะ
ก็อาจจะโดนถอดยศ หรือไม่ก็ไล่ออกครับ แต่ถ้าร้ายแรงจริงอาจจะต้องเข้าคุกครับ
แล้วสิ่งที่แกทำเนี่ย แกคิดว่าฉันควรทำยังไงกับแกดีวะ
เออ ผมผมทำอะไรผิดเหรอครับ
นี่แกกล้าโกหกเจ้านายแกเหรอวะ ฉันรู้ความจริงหมดแล้วไอ้เบ ว่าแกไปทำอะไรกับใครเขาไว้บ้างเนี่ย แล้วคนที่แกล่วงละเมิดทางเพศไป แกรู้ไหมเป็นใคร น้องสาวฉัน
ว่าไงนะครับ น้องสาวของท่านเหรอครับผมผมขอโทษจริงครับผมไม่รู้จริงครับ
และต่อให้ไม่ใช่น้องสาวฉันเนี่ย แกก็ไม่ควรทำแบบนี้กับใครอยู่ดี
ไม่ใช่แค่ล่วงละเมิดทางเพศอย่างเดียวนะคะ ยังยัดเยียดความผิดให้กับคนอื่นอีกด้วยค่ะ
นี่เธอกล้าทำแบบนี้ได้ไงอ่ะฮะ เธอเป็นคนฟ้องผู้บังคับบัญชาเหรอทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ทำไมเหรอคะ ท่านอย่าคิดนะคะว่าท่านมียศที่ใหญ่โตแล้วจะทำอะไรใครก็ได้ โชคดีนะคะที่ฉันมีพี่ชายเป็นผู้บังคับบัญชา ก็เลยได้ส่งตัวท่านเข้าคุกเร็ว
ว่าไงน้องสาวพี่ ไม่กลับไปเยี่ยมป้ามาบ้างเลยนะรู้ไหมเนี่ยเขาเป็นห่วงนะ หึ
ฝึกโหดขนาดเนี้ยจะเอาเวลาที่ไหนกลับบ้านนะพี่
แล้วมาหาพี่เนี่ย มีอะไรหรือเปล่าร้อยวันพันปีไม่เคยจะโผล่มาเลยนะ
เออพี่ตั้มพี่รู้จักนายทหารที่ชื่อเบใช่ไหม
เบเหรอ อ๋อไอเบ มันทำงานดีนะ แต่ชอบมีคนมาบ่นว่ามันฝึกโหดอะทำไมอะมันรังแกเหรอ
ยิ่งกว่ารังแกอีกพี่เขาจะลงโทษฉันด้วยการให้ฉันเนี่ยไปเป็นเมียเขา
ฮะ อะไรนะ ไอเบเนี่ยนะ ไอเบนี่มันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆไม่เป็นไรบิว เดี๋ยวพี่จัดการให้เอง
ผมขอโทษจริงๆครับผู้บังคับบัญชาให้โอกาสผมหน่อยนะครับผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วครับ
มันไม่ทันแล้วแหละเบ ทหารอย่างฉันเนี่ยไม่ให้โอกาสใครบ่อยๆ ฉันขอไล่แกออกจากการเป็นทหาร แล้วฉันก็เตรียมตัวส่งแกเข้าคุกแล้วด้วย ทหารเนี่ยควรจะเป็นอาชีพที่มีศีลธรรม แล้วยิ่งทหารยศสูงเนี่ย ควรจะรู้จักเคารพแล้วก็ให้เกียรติเพศหญิงแล้วก็ทหารที่ยศต่ำกว่า แต่แกเนี่ย ได้พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วเว้ย ว่าแกมาทำไม่ได้ งั้นต่อจากนี้ไปนะ แกก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในคุกให้มีความสุขนะ